ผมมีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟัง ที่ผมได้แชมป์อ่ะผมไปที่บาฮามาสเป็นแบบนี้เลยครับ ผมได้ที่สองเกือบแชมป์รายการสุดท้าย แล้วก็คว้าถ้วยได้ และผมคิดว่ารายการนี้ก็เช่นกันครับ WSOP ก็คือหลังจากตก Hall of Fame มา เราเหลืออีเวนต์ championship buy-in ได้ครั้งเดียว ตอนนี้ blind น่าจะมีเกินร้อย บี บี ครับ ผมคิดว่าเราจะไปนั่งหาชิปกันตั้งแต่แรกเลย วันนี้เต็มที่ครับ ไปเข้าไปลุยเหมือนหนึ่งกันหนึ่งหนึ่งเก้าซีสองครับ ร้อยกว่าคนเลยนะ นี่เพิ่งนี่เพิ่งเลเวลแรกๆนะครับ ผมว่ารายการนี้มีโอกาสได้แบบ สามถึงห้าร้อย คนอ่ะหมื่นเหรียญคูณ ห้าร้อย ห้า ล้านดอลที่หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ล้านห้าก็ประมาณ ห้าสิบ ล้าน แค่คิดก็รวยแล้วอะ <laughs> โอเค ก่อนอื่นต้องเข้าไปปั้นชิปก่อนครับ เข้า Day Two ให้ได้ก่อนโอเคครับ hand นี้เป็น multi-way pot นะครับ เจอหลายคนเลย คุณลุงทางขวาผมนะครับหนึ่งคน call มา แน่นอนนะครับ เราไม่พลาดด้วยประการใดทั้งปวงคู่สิบ คู่สิบแบบนี้ จริงๆต้องบอกว่าเราตอนนี้เราเล่นกัน deep มาก บอร์ดมาเปิดมาเป็นห้าห้าห้าไม่ได้หัวเราะนะครับ บอร์ดมันตกห้าห้าห้าอ่ะ big blind ยัดต่อ คุณลุงหมอบนะครับ มาถึงผมคู่สิบตอนนี้ติด full house เป็นคู่สิบชนะคู่ชนะ full house คู่เก้าชนะ A high king high ชนะหมด แพ้คู่แจ็คคู่ queen คู่ king คู่ A เราก็ไม่ค่อยกลัวครับ เราก็ raise นะ build pot เราอยากจะจับ all in นะครับ แต่ถ้า raise เยอะเดี๋ยวเขาหมอบไงแบบเผื่อเขามี A king อะไรเผื่อเขาหมอบ แล้วก็ raise ไม่ต้องเยอะครับ pot หมื่นหกผม raise เก้าพันพอเก้าพันหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยกำลังสวย raise หมื่นหนึ่งโอเคครับ turn safe ขอเช็คเลยว่าเขาเหลือเท่าไหร่ ก็จับ all in เผื่อมี A king ไม่อยากโดนแซงครับ เรา all in ตรงนี้เลยเผื่อแบบเขาบ้าๆ call ด้วย A high อะไรเงี้ยเพราะเขาเหลือข้างหลังไม่เยอะ เขาหมอบนะครับ แล้วพูดอะไรกับผม ผมไม่ได้ยินนะ นี่โชว์ไพ่ให้ดู ไม่ได้มั่วนะเฟ้ย คู่สิบคือเล่นอย่างเงี้ย ข้อดีคือว่าถ้าเราติดอะเรากินไปแบบเต็มมากๆ แต่ถ้าสมมุติเราไม่ติดเราก็จะแบบต้องเล่น bluff ท่ายากค่อนข้างเยอะครับ คือจุดนี้คิดว่าเป็นจุดที่ต้องใช้ skill play เยอะมากเลยอะค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรเหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไป โอเคครับ ตานี้โต๊ะเดิม ตำแหน่งเดิม เราถือ เค ที Suit King สิบ หรือว่า King สิบ นั่นเอง ก็เจอลุงคนนี้นะครับ กดผมอีกแล้ว raise ทีไรโดน three-bet ใส่ตลอด มีคน cold call นะครับ King สิบ suit เป็นไพ่ที่ติด straight ได้ติด flush ได้เราชอบมาก กับการเล่น multi-way นะ แต่เราไม่ชอบตรง position เราตรงกลางเนี่ยแหละ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ไพ่เราถ้าสมมติเล่น deep เราไปได้ไกลเลยแหละ flop เปิดมาเป็น เจ็ด แปด เก้า แล้วก็backdoor flush all check นะ ผมชอบเช็คตรงนี้ แล้ว turn ตกมาเป็นตัวที่นัดกันไว้นะครับ เป็นแจ็คหัวใจ ผมมี straight แล้ว redraw flush นะครับ แล้วก็ redraw nut straight นะ ถ้า queen ตกมาเป็น nut straight ก็ bet ผมแค่ call พอผมใหญ่มากไม่กลัวอะไรละ แล้วแน่นอนครับ river เป็น queen นะ ตัวที่นัดหมาย ตอนนี้ สิบ เดียวเป็น straight ผมพยายามจะ raise เอาพวกแบบ straight ที่มี สิบ เดียวมา นี่ครับ ผมกดเลยเผื่อมีใครมี สิบ เดียวจ่ายผม หรือมีเซตบ้าๆจ่ายผมอะไรเงี้ย ก็โดนคิดอยู่นานครับ สุดท้ายเขาโยนทิ้งนะ จริงๆ ถ้าบางคนอาจจะแบบ call ผมด้วย สิบ เดียวไง ก็กินเต็ม โอเคนะครับ take pot นี้ไป พอ buy เริ่มใหญ่เราก็โดน pot ใหญ่เรื่อยๆเลย วันนี้ก็ไม่เข้า day two นะครับ โอเค ไป
Tall yellow shirt, last player.
Black สามสิบหก Black อยู่นี่ เอาละครับ คราวนี้เปลี่ยนรายการมาเป็นรายการเล็ก The Closer ของเราเป็นรายการปิด อยากปิดสวยๆ ถือคู่ King ก็ ปลายพันหกครับ มีคนมี short stack มีประมาณแบบหมื่นนิดๆอะไรเงี้ย all in มาครับ แล้วก็ผมแอบสองไพ่อยู่แหละ คู่ King คู่ King นี่มีคนคิดถือว่าเป็นข่าวดีของเรา เพราะเราไพ่ดีมาก เขามีรี all in อีกคนนึงนะครับ ผมก็ลากไปอีกหนึ่งตั้ง ด้วยคู่ King ใหญ่อะพี่มโหฬารมาก เจอเก้า Jack เจอ A King นะครับ คู่ King เรานำนำนำไกลอะ flop เปิดมา โอ้โหเก้า Jack นี่อย่างนำเลยเป็น Open End Flush Draw แต่ turn เจ็ดครับ River เจ็ด เราเป็น full house นะครับตรงนี้เราก็คือกิน สาม คนเลยแล้วก็มา deep นะครับ เจอ hand นี้เข้าไป deep เลย Hand นี้เป็น hand ที่ผมถือ King Queen Suited อยู่ตำแหน่ง Big Blind นะ ต้องบอกว่าไพ่นี้สำหรับตำแหน่ง Big Blind ถือว่าใหญ่มากๆนะ หมอบมาถึง Small Blind Small Blind ดูไพ่ครับ มองหน้าผมทีนึง ไม่รู้มองอะไรเขามองหน้าผมนะ ไม่ได้มองชิปมองอะไร All in ผม snap call ด้วย King Queen Suit สอง Picture แล้วก็เป็นสีเดียวกันใหญ่มากนะครับสำหรับ Big Blind เจอ Small Blind โอเค บอร์ดเปิดมา คือคนเปิดนี่ก็เปิดให้ลุ้นจัง A มาเนี่ยคือแบบแทบหงายท้องครับ แต่เห็นหลามตัดมาสองใบแดงๆอย่างนี้ยังมียังมีลุ้นนะ ยังมีลุ้นผมเรียกโพดำไอ้เรียกสีดำมาก่อน จะได้แบบลุ้นๆหน่อย โอเคเป็นแจ็คเรามีเอาสิบด้วยนะครับ ถ้าสิบตกเราเป็น straight แล้วก็ flush ตกได้ เอาเราเยอะครับ เป็น flush นะครับ เรียบร้อย เรียก diamond diamond ตกก็กินไปนะครับด้วย flush ที่ river ตอนนี้เราก็มีอยู่ประมาณ ห้าแสนนะครับ ก็ขึ้นจากเลเวลเมื่อกี้มาค่อนข้างเยอะเลย ถือว่าดีนะ เริ่มจากหมื่นหนึ่งอะตอนนี้ก็ถือว่า stack โอเคนะครับ ก็คือไม่ได้short ไปหรือว่า deep มากขนาดนั้น ก็มี สามสิบ กว่า big blind ณตอนนี้ ก็รอไพ่ดีๆแล้ว call นะครับ ก็ตอนนี้ก็รอไพ่ ไป Hand นี้ถือ เอ สอง อยู่ที่ cut off นะครับ ต้องบอกว่า hand นี้ hand นี้เราเล่น เอ สอง ที่ cut off แล้วก็เรา short มากๆนะ ต้องบอกว่าโหตอนนี้เป็นเกมแบบพุ่งอะ เราเปิด all in สามแสนจริงๆสามแสนมีแบบ สิบ กว่า big blind นิดๆเอง เปิด all in ที่ cut off ball button ไม่อยู่ครับ จริงๆ คือเราเป็น button เพราะว่าจริงๆ button เพิ่งแบบตกไป แล้วเขารับที่ small blind ด้วยคู่ สอง นะครับ ผมเหลือ A อย่างเดียว ก็ board A เลยสบายใจครับ double ขึ้นมานะครับ เรียบร้อยก็ double ด้วย เอ สอง ก็กลับมามีชิปอีกครั้ง นี่ก็ Black Day ทูครับ มี ห้าแสน กว่า โอเคสำหรับวันนี้ก็ ไอ ที เอ็ม เรียบร้อยแล้วนะครับ คือเก่งรายการเล็กบอกงี้ เพราะว่ารายการใหญ่นี่คือแบบว่าปิวหมดเลย รายการเล็กนี่ in money ทุกรายการ one bullet เท่านั้นก็ in the money ละ หวังว่าที่นี่รายการท้ายๆก็จะ Final Table นะ โอเค เดี๋ยวเจอกัน และ hand นี้ก็ถือคู่ king ที่ Big Blind นะครับ โอเค ตอนนี้ Blind สี่หมื่น จะเห็นว่าชิปข้างหน้าผมชิปละแสนที่เป็นสีน้ำเงิน มีประมาณ สามแสน แล้วก็สีเขียวนี่คือ สองหมื่นห้าพัน รวมเป็นเสร็จผมมีประมาณ ยี่สิบ Big Blind ยี่สิบ นิดๆนะครับ ก็ค่อนข้างเป็นเกมแอบแอบ short เหมือนกัน เขา all in มาใส่ที่ สามแสน กว่า สามแสน กับอีกนิดหน่อย ไม่ถึง สิบ Big Blind อ่ะ ผมถือคู่ king ก็แน่นอนครับ เรา snap call อยู่แล้ว เขาถืออะไรเอ่ย flop เปิดมาคือเรานำอ่ะ เขาถือคู่ queen นะครับ แน่นอนคือ hand นี้เขาเหลือเอาแค่ queen ก็กินครับ hand นี้สำหรับ hand นี้ก็ double up ขึ้นมามีประมาณล้านหนึ่งได้ครับ ตัดภาพมาที่ hand ใหญ่นะครับ hand นี้เป็น hand ใหญ่มากๆของผมถือ A King off ก็จะเห็นชิปตรงหน้าว่าค่อนข้างมีเยอะพอสมควรนะครับ มีคนกระโดดพุ่งเข้ามาด้วยประมาณ หกแสนน่ะ ตอนนี้ big blind ประมาณ ห้าหมื่น แล้วเขามีจริงๆ หกแสน นี่ประมาณสิบ big blind เอง ผมมองข้างๆครับ ดูว่าจะ all in หรือจะ call ดีเลือกที่จะ all in พุ่งสวนกลับเข้าไปนะครับ จริงๆผมตอนนี้ผมมีแปดแสนกว่า คือจ่าย big blind ทีนึงก็อ้วกแล้วครับ ผมเลือกที่จะ reshove นะครับ ประมาณ เก้าแสนห้า เขาเปิดคู่แจ็คผม A King นะครับ pot นี้ ถ้าเรากินเรา deep ก็ flop ไม่ติดอะไร turn ไม่ติดอะไรริเวอร์เหลือแค่ A กับ King ก็ไม่ติดครับ hand นี้เสีย pot ใหญ่มากๆครับสำหรับ hand นี้ตกแล้วครับ เมื่อกี้นึกว่าจะ spin ขึ้นมาได้ ผมคู่แจ็คนะ มีคน call ผมด้วย เอ สาม suit อะแล้วมีคนถือ เอ สอง อะคือ A เหลืออยู่แค่สองใบ ผมโดน เซ็งเลยอะก็ได้ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ โอเคครับ ไป ไว้ สุดท้ายนี้นะครับ การที่เรามา WSOP ครั้งนี้ เราก็ไม่ได้กำไรข้อมือกลับไปครับ แต่อย่างน้อยที่เราได้มากกว่ากำไรข้อมือคือประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เราได้มา WSOP ครั้งแรก มาเจอเพื่อนใหม่ๆ มาเจอการเล่นโป๊กเกอร์ที่เป็นสนามใหญ่ขึ้น ได้มาเที่ยวอเมริกาครั้งแรกกับเพื่อน ได้มาพบอะไรหลายๆอย่างครับ ถึงแม้ครั้งนี้ไม่ได้ชนะรางวัลใหญ่ก็ตาม แต่ผมก็ไม่ยอมแพ้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ WSOP ปีหน้า พบกันครับ